อืม นั่นไง นั่นไง อืมอืม อืม อืมอืม โอ้โหนะไม่อมนั่นนะ นั่นไง ครับสวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้มาเจอกันกับการตกปลาช่อนข้างทางนะครับโดยวันนี้เนี่ยผมจะพามาเป็นหมายหลอดข้างๆนี้นะฮะนะเห็นไหม นี่ถ่ายด้วยกล้องหน้านะมันจะมุมแปลกๆหน่อยนะครับเป็นหลอดรถโคเพิ่งขุดนะครับนานาจะมีรถโคอยู่ด้านใน นู้นนะ อยู่ข้างในเดี๋ยวพาไปชมกันนะฮะวันนี้จะได้ปลากี่ตัวนะครับกับการตกปลาช่อนข้างทางกับหลอดแบบนี้นะครับเดี๋ยวมารับชมกันเลยครับ หมายนี้เนี่ยเป็นหมายที่รถโคขุดได้ประมาณเอ่อประมาณสักสี่ห้าวันนะครับแต่ผมเนี่ยเพิ่งจะมีวันหยุดว่างมาตกเนาะนักตกปลาหลายๆท่านเนี่ยก็มาแวะเวียนมาแล้วล่ะอ่ะ เพื่อนสมาชิกที่ผมรู้จักก็มาสองสามคนแล้วนะครับก็มีได้ไปด้วย นะเป็นปลาช่อนทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ผมจะลองใช้เป็น เจ้า กิ้งก่านะครับของ นานิกอามันโดนะครับ ไม่รู้มีปลาขึ้นหรือเปล่าด้านหน้านะ น้ำกระเพื่อมออกมาเลยนะฮะ อืม นี่ไง <laughs> มาแล้วตัวที่หนึ่ง มิดด้ามแล้วนะ ต้องตีแปะเหล็งนะปลามันอยู่ข้างตรงนี้ นะตัวที่หนึ่งครับ ริมตลิ่งครับมีขยับ โอ้ยไล่มาครับไล่มาครับ อยู่ข้างหน้าเลยครับ สุดกอหญ้าเมื่อกี้นี้ นี่ครับตรงนี้ครับ นั่นไง นั่นไง โอ้โห ตัวเล็กครับนะหลุดไปแล้วพี่ กัดช่วงข้างหน้านี่นะ น่าเสียดาย เหมือนมีตัวไล่มาครับ นั่นไง ตัวไม่ค่อยโตครับนะปลา หลอดนี้ ตัวเล็กทั้งนั้นเลย ไซส์ ปลาเกลือ กัดไม่โดน ชากไปเลยครับ อืม มันมาดักอยู่ชายหญ้าครับแล้วนะ แต่ตัวนี้น่าจะโตกว่าตัวแรกที่ได้นะ <laughs> ดูจากการกัดนะ อือหือ ไม่อยู่อะ <laughs> อะไรวะ แต่ผมสันนิษฐานว่าปลาตัวไม่โตนะมัน เข้ามาดูด แล้วก็ กระชากออกเลยดูดแล้วก็ไปเลย อือหืออยู่ไหมล่ะตัวเนี้ยฮะ อยู่ไหมล่ะ ตัวเล็กนะ ถึงว่ากัดไม่ค่อย ตัวที่สองกว่าจะมาครับ <laughs> มันไซส์นี้นี่เองมันถึงกัดไม่ติดนะ นี่ครับ กิ้งก่า สีโปรดเลยสีเทาตัวนี้ สุดยอดครับตัวที่สอง เฉียบ ก็จะ มันก็จะโล่งๆหน่อย โอ้โหนะ ไม่อยู่ครับ เชี่ยไม้แรกเลย โอเค ตกใจ <laughs> สะดุ้งเลยครับ ไม่โดนนะ โดนแหละแต่ว่า โอ้กัดในหญ้าถึงตุ๊บตับเลยครับ โดนแหละแต่ว่าเหมือนมันเหมือนมันไม่อมนั่นนะ นั่นไง เชี่ยไม่อยู่ครับ กระส่งเปล่าวะ อืมอือ ตัวใหญ่ครับ โอ้ยังไล่มาอยู่เลย ยังไล่มาอยู่เลยนะครับเมื่อกี้ ช่อนใหญ่ครับนะนะ <laughs> ไอ้ป๊อก กี่ตัวแล้ว
สี่ห้าตัวได้อยู่ โอ้เดินเหนื่อยดีข้างในเข้าไป
ตัวนี้ กินปลายางนะ เป็นปลาช่อนป๊อกนะฮะ ตัวที่สองครับนะมาคู่กันเลย อือหือ คู่เลยครับ <laughs> หนอนครับ โอ้สองตัวติดเลยครับนะ ไซส์ปลาเค็มเนี่ย กินปลายางz-man นะ อืม มีตัวไล่อยู่ครับ ไม่โดนนะพนะ รอดไปได้ไงเนี่ย เนี่ยโดดกัดช็อตสวยมากนะเมื่อกี้ กัดไม่โดนครับ ป๊อกครับ ครับวันนี้ก็ได้ปลาไปทั้งหมดนะ ห้าตัวนะครับนะเป็นปลาป๊อกหมดเลยนะ ก็ไปทำปลาเค็มนะ ก็ปลากัดดีมากครับวันนี้แต่ว่าไม่ค่อยติดนะตัวมันก็เล็กนะ เดี๋ยวกลับมาแก้แค้นใหม่แน่นอนนะครับเนื่องจากว่าฝนเนี่ยนะบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากเลย อ่ารอให้มันน้ำดีกว่านี้นะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับก็ฝากนะนะนะครับช่วยกันกดไลค์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาแก้แค้นแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ